เฮ้อ ทำไมช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย โควิดเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเนี่ยหน้าฝน เดี๋ยวโรคท้องร่วงก็จะมาอีกแล้ว แต่ละโรคน่ากลัวทั้งนั้น ทำยังไงดีนะเราถึงจะปลอดภัยจากโรคพวกนี้ได้เนี่ย สวัสดีค่ะ อาจารย์พรชนกบุญลักษณ์นะคะ จากสาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆท่านก็น่าจะมีความกังวลนะคะ ที่คล้ายๆกันนะคะ ก็คือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ยิ่งช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นช่วงที่เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ การทานอาหารต่างๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามักจะมีเชื้อแบคทีเรียนะคะ ปนเปื้อนมากับอาหาร ซึ่งเชื้อเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคท้องร่วงค่ะ โดยเฉพาะเชื้อ Escherichia coli นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า E. coli นะคะ มักพบปนเปื้อนในวัตถุดิบและก็อาหารนะคะ ประเภทต่างๆ ซึ่งหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขนะคะ แล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็ได้มีการสุ่มตรวจนะคะ เชื้อตัวนี้ในอาหารเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ในการตรวจสอบนะคะ ใช้เวลาหลายวันเลยค่ะ บางทีก็อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์กันเลยทีเดียวถึงจะครบถ้วนกระบวนการนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ สาขาวิชาชีววิทยาของเรามีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอค่ะ ซึ่งนั่นก็คือชุดทดสอบ Escherichia coli อย่างรวดเร็วค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Escherichia coli Rapid Detection Kit นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยสาขาวิชาชีววิทยาของเราค่ะ โดยชุดทดสอบดังกล่าวนะคะ สามารถใช้ในการตรวจสอบเชื้อ Escherichia coli นะคะ และทราบผลภายใน 36 ชั่วโมงเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ซึ่งในชุดคิดนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสารสำคัญ 2 ชนิดนะคะ ได้แก่สาร A นะคะ ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อชนิดเหลวนะคะ ซึ่งในชุดคิดของเรานะคะ เราใช้ nutrient broth ค่ะ แล้วก็สาร B นะคะ ก็คือสารละลายนะคะ 4-methyl umbelliferyl นะคะ D-glucuronide นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า MUC ก็ได้นะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นนะคะ อยู่ที่ 1,000 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือ 96 well plate นะคะ หรือว่า microplate นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับบรรจุตัวอย่าง แล้วก็สารทดสอบค่ะ ส่วนวิธีการทดสอบนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ โดยสารแรกนะคะที่เราจะใส่นะคะ ก็คือ nutrient broth นะคะ เราจะใช้ปริมาตรนะคะ 125 ไมโครลิตรนะคะ อันนี้คือ nutrient broth ของเรานะคะ เราก็จะใช้ auto pipette นะคะ pipette มา 125 ไมโครลิตร ใส่ลงไปใน 96 well plate นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่สาร B นะคะ ปริมาตร 15 ไมโครลิตรนะคะ 15 ไมโครลิตร สาร B ก็คือ MUC นะคะ MUC ที่เราเอาไว้ใช้ทดสอบนะคะ วิเคราะห์เชื้อ Escherichia coli นะคะ ใช้ปริมาตรเพียง 15 ไมโครลิตรนะคะ ใส่ลงไปในตัวอย่างนะคะ ที่เราเติมลงไปแล้วนะคะใน 96 well plate นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือเชื้อ Escherichia coli นะคะ ที่อาจจะปนเปื้อนมากับอาหารนะคะ ที่เราต้องการทดสอบนะคะ เราก็จะใส่ตัวอย่างนะคะ ลงไปปริมาตร 10 ไมโครลิตรค่ะ ใส่ตัวอย่างนะคะ ลงไปผสมกับสาร A สาร B นะคะ ใน 96 well plate นะคะ Gentle Mix นะคะ ผสมเบาๆนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทดสอบแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะจะนำ 96 well plate ไปบ่มที่ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 16 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบปฏิกิริยานะคะ ภายใต้แสง UV ด้วยเครื่อง gel documentary ที่ 306 นาโนเมตรค่ะ หลุมตัวอย่างไหนนะคะที่มีการปนเปื้อนของเชื้อ Escherichia coli ก็จะเกิดการเรืองแสงนะคะ เหมือนกับหลุมที่อยู่ภายใต้กรอบสีแดงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันสักนิดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทดสอบค่ะ เชื้อ Escherichia coli นะคะจะสามารถสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า beta D-glucuronidase นะคะเราเรียกสั้นๆว่า GUT ได้นะคะซึ่งจะไปย่อย substrate ของเราก็คือ MUC นะคะผลก็คือนะคะเกิด fluorogenic radical นะคะก็คือเกิดการเรืองแสงขึ้นนะคะจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นปรากฏการณ์นี้นะคะภายใต้แสง UV ได้ค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆ คนไหนนะคะสนใจกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์แบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่สาขาวิชาชีววิทยาของเรานะคะ bio.sci.lru.ac.th ค่ะนะคะ หรือทางนะคะเพจ Facebook นะคะ biology.lru ค่ะ